ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาดูพัดลม Osuka กันนะครับ ปกติแล้วพัดลมพวกนี้อายุการใช้งานค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ใช้แล้วใช้อีกจนเลอะเกอะกรังแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเผื่อไว้ให้เผื่อคนใช้โมเดลเก่านะครับ เป็นรุ่นก่อนแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้แล้วฝุ่นติดต้องการทำความสะอาดก็จะมาแกะให้ชมนะครับ ผมลองแกะมาแล้วก็เข้าใจว่าการแกะมันไม่ยาก แต่ว่าถ้าเราจะแกะให้สวยแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมมากที่สุดเนี่ย ก็จะมีวิธีการแกะมีลำดับขั้นตอนอยู่เล็กน้อยนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือผ้าเช็ด หรือว่าจะเอาไปล้างน้ำก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ แล้วก็จะต้องมีไขควงยาวนะครับ จะยาวขนาดไหนก็ได้ ขนาดนี้จริงๆก็พอแล้วนะ เป็นไขควงแฉกเล็กนะครับ ขนาดเล็กๆ แล้วก็จะมีไขควงแบนนะครับ ทรงแบนเอาไว้แงะแซะเล็กน้อย จะใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะครับ คัตเตอร์ก็เราสามารถแกะตั้งแต่ step นี้ได้เลยนะครับ บางๆ หรือถ้าคุณไม่มีคัตเตอร์ คุณก็ถอดจากด้านหลังก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกัน แล้วก็มีประแจเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้เป็นประแจแบบแหวนก็ได้ หรือเป็นประแจปากตายธรรมดาก็ได้นะครับ ลำดับขั้นตอนการถอดก็เราสามารถถอดตัวป้ายตรงนี้ได้ง่ายๆตั้งแต่แรกเลย หรือว่าจะถอดทีหลังก็ได้นะครับ โดยที่เขามีน็อตอยู่ฝั่งนี้ สี่ ตัวนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเห็นว่ามีน็อตอยู่ หนึ่ง สอง แล้วก็ด้านล่างครับ สาม ตรงนี้ แล้วก็ สี่ ฝั่งนี้นะครับ เราถอดน็อต สี่ ตัวนี้ก็จะสามารถถอดหน้ากากด้านหน้าออกมาได้นะครับลำดับขั้นตอนเดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนในแบบวิธีผมนะสำหรับคนที่ต้องการความสวยงามต้องใช้คัตเตอร์นะครับ หรือว่าจะแซะจากด้านหลังก็ได้ ยังไม่ต้องถอดตัวนี้ แต่ว่าผมเนี่ยค้นพบแล้วว่าผมไม่ได้ต้องการความสวยงามมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมสามารถทำให้มันไม่มีรอยด้านหน้าได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยด้านหน้าก็คือยังสวยตลอด ผมก็จะเล็งนิดนึง ปกติตรงเนี้ยมันจะมีสลักนะครับ เราสามารถที่จะส่องดูได้จะเห็นเงาด้านหลังมีสลักนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์แบบเนี้ยก็ได้ใน step แรกนะ step แรกของผมนะ ผมใช้คัตเตอร์เลย หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะเอาไขควงแบนไปแซะด้านหลัง คุณก็ต้องถอดฝาหน้าให้หลุดออกมาก่อน คุณค่อยอ้อมไปด้านหลังนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยเขาสามารถทำได้เลยนะครับ ตรงนี้สังเกตดูไหมครับ ถ้าเราส่องดีๆเนี่ย ตรงนี้จะสามารถถอดออกได้ละ ด้านล่างอีกนิดหน่อยครับ อ่า นี่นะ ออกมาแล้วนะครับ Osuka ตรงนี้ออกมาได้เลย สังเกตใกล้ๆ จะเป็นป้าย จะมีรอยคัตเตอร์อยู่นิดเดียวตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่มีผลอะไรกับความสวยงามภายนอก ป้ายออกมาแล้ว ด้านหลังเป็นแบบนี้ มีสลักเกาะอยู่ทั้งหมด สี่ ขา แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นสลัก สลักตัวนี้คือสลักนำไฟมา แอล อี ดี ตัวนี้นั่นเองนะครับ คุณสามารถถอดด้วยมือได้เลยนะ ตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนิดนึง แนะนำว่าให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย กดด้านล่างตรงนี้ กดด้านล่างตรงนี้ถอดออกก่อนนะครับ อ่า แค่นี้ระบบไฟไม่มีปลอดภัยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไขควงหมุนน็อตออกนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัว ตอนประกอบกับคืนเนี่ยต้องเบาๆนะ เพราะว่าเขาเป็นน็อตที่ขันอยู่กับพลาสติกนะครับ มีโอกาสพลาสติกหวานได้ง่ายมาก เบาๆก็พอ จริงๆแล้วแรงเบาๆก็อยู่แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมบีบตัวนี้ไว้อยู่นะ ถ้าไม่บีบเนี่ยลองจับดูอ่ะหลุดออกมาแล้วครับ อ่า ตัวนี้นะ สายไฟจะแหย่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สายไฟขึ้นมาตรงนี้ พอผมถอดออกแล้วเนี่ย สายไฟเขาก็จะหลุด สามารถเอาตรงนี้ไปเช็ดทำความสะอาดได้ หรือจะล้างน้ำก็ได้ แต่ต้องตากให้แห้งนะครับ คุณสามารถเช็คหลอดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการเช็คก็แซะตรงนี้ออกนะครับ เบาๆ แซะตรงนี้เข้าด้านในนะครับ ก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้ แซะแบบนี้เลยครับ ดันจากด้านนอกเข้ามาด้านใน ค่อยๆกดลงไปนะครับ อาจจะใช้ตัก ใช้หน้าตักเรานี่แหละ กดไว้ช่วย หลังจากที่สลักหลุดออกมาแล้วคุณก็สามารถแกะได้ครับ หลังจากที่เราเอาฝาออกมาแล้ว คุณก็จะเห็นหลอดไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในนะครับ จะเป็นแบบนี้ มีทั้งหมดอยู่ หก หลอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยครับ ก็แค่นี้คิดว่าคงไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากตรงนี้นะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไป ส่วนบริเวณด้านหลังตรงใบพัด พัดลมรุ่นนี้มี สี่ ใบพัด แล้วก็ตรงนี้จะขันด้วยน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมประแจเบอร์สิบนะครับ หงายขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบ ขันน็อตตรงนี้ออกมา แค่นี้เอง ง่ายมาก จะมีแหวนอยู่ จำให้ดีนะครับ แหวนรองก่อนน็อตตัวสีดำนะ ก็วางไว้ปกตินี่แหละครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยๆดึง ค่อยๆถอดขึ้นมา เสร็จแล้วเอาตัวนี้ไปล้างครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วให้ตากให้แห้ง เช็ดให้แห้ง ค่อยเอามาใส่ ในการใส่เขาจะมีแบบเนี้ย มีมุมเป็นบาก คล้ายๆกับจะกลมแต่ไม่ใช่นะครับ แค่นี้ก็ใส่ทางเดิม มันจะเข้าไม่ได้ ถ้าคุณใส่ไม่ตรง คุณใส่ให้ตรงบากตรงนี้ที่เขาเฉือนตรงนี้แค่นั้นเอง ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการออกแบบพัดลมแค่นั้นเองนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้จะเห็นบากอยู่นะครับ เหมือนพัดลมทั่วไป บริเวณนี้ก็เช็ดทำความสะอาด ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ด แล้วก็เป่าฝุ่นนะครับ ผมไม่ได้ถอดด้านหลังให้ดู เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้จำเป็นต้องถอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะถอดเปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนพัดลม แบบทุกส่วนอย่างเงี้ย คุณก็สามารถถอดน็อตด้านหลังตัวนี้ดึงออกมาได้ เพราะว่าสายไฟเท่าที่เห็นเนี่ย สายไฟคือเดินมาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีร่องสายไฟอยู่ ตรงนี้คุณก็ต้องถอดออกมาหมดเลย แต่ผมขอข้าม ผมมาล้างหรือเช็ดใบพัดตรงนี้ให้ดูนะครับ ในการเช็ดล้างก็ทั่วๆไปครับ แค่นี้ปล่อยให้แห้ง ในการประกอบนะครับ เล็งดีๆ ให้เข้ากับบากครับ สวมสังเกตดูตรงนี้จะเป็นบากนะครับ เราก็สวมให้ตรง ถ้าไม่ตรงเขาจะไม่เข้า อ่าเนี่ยครับ เข้าแล้ว แล้วก็ทดสอบดู เสร็จแล้วก็ เอา แหวนใส่ก่อนครับ แล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้เป็น น็อตหกเหลี่ยมทั่วไป จากนั้นก็ เอาประแจเบอร์สิบขันพอตึงมือ จับก้านเอาไว้ ขันพอตึงมือครับ แค่นี้ พอแล้ว ผมก็จะประกอบตัวนี้กลับเข้าไปครับ เล็งดีๆ ดูด้านหลังก่อนว่าตรงหรือเปล่านะครับ ตรงแล้วก็กด กดให้เข้าทุกด้าน สลักตรงนี้นะครับ โอเค ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ทุกด้านแล้ว พร้อม อ่า โอเค นั่นแล้วครับ ในการประกอบพัดลมกลับเข้าไปนะครับ ให้คุณเล็งดีๆ บริเวณสันหรือ ก้านตรงนี้ครับ ก็จะอยู่ด้านบน ตรงกับด้านบน ตรงกับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะ จะเห็นว่าจะมีก้านตรงนี้อยู่ จริงๆ คุณก็แค่เล็งหัวน็อตนั่นเองครับ น็อต ตรงนี้จะต้องเข้ากับรูนี้นะครับ พร้อมทั้งสายไฟด้วย ให้คุณเอาสายไฟเข้ามาก่อน อ่า ประมาณนี้นะ ให้เขาโผล่เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เล็งตรงๆ โอเค เล็งตรงๆแล้วก็บีบไว้ครับ บีบไว้ก่อนนะ แล้วก็คว่ำนะครับ จากนั้นก็เล็งอีกทีนึงครับ ใส่น็อตเข้าไปทีละตัว แนะนำว่าใส่ด้านบนก่อนนะครับ ใส่แค่สองตัวก่อนก็ได้ แล้วใช้ไขควง ตัวไหนก็ได้ครับ แต่ผมชอบตัวยาว เพราะว่าตัวยาวด้ามมันเล็กดี ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ ค่อยๆหมุนครับ คือตัวเล็กเนี่ยมันจะผ่อนแรงไม่ให้รู้สึกว่า เวลาเราหมุนเนี่ยเราจะเพลินนะครับ ถ้าด้ามใหญ่เนี่ยเราหมุนเท่าไหร่มันก็สบายมือนะ มันก็ไม่แน่นสักที แต่ถ้าเป็นด้ามเล็กๆเนี่ยมันสามารถทำให้เราหมุนยาก ถ้าตึงแล้วเนี่ยมันจะหมุนยากขึ้นทันที จะทำให้เกลียวไม่หวาน นะครับ พอหมุนยากแสดงว่าแน่นแล้ว นะครับ ด้ามเล็กๆเนี่ยมันช่วยให้เรา รักษาความปลอดภัยของน็อตได้ไม่หวานง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันตึงมือเร็ว มันจะแน่นเร็ว โอเค ครบแล้วน็อตสี่ตัวแน่นทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็มาดูส่วนสุดท้ายกัน หลังจากนั้นก็สวม แจ็คสายไฟครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ในการสวมแจ็คสายไฟก็ ลองดูความหนา นะครับ ความหนา ในการสวมก็แค่นี้เอง ก็จะมีร่องให้อยู่นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเข้ารูตรงกลางครับ บริเวณนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเข้าได้แค่เส้นเดียวไม่เป็นไร ส่วนฝั่งนี้แนะนำไม่ให้เข้าสองเส้นนะครับ เพื่อความแข็งแรง อ่า โอเค แต่ว่าด้านนี้เข้า เส้นเดียวก็ได้นะครับ โอเค แค่นี้ ขอแค่มีช่องให้สลักเข้าลงด้านข้างก็พอครับ อ่า นี่นะ สลักเขาจะลงสี่ขาแบบนี้ สวมเข้าไปนะครับ ตรงขาตรงสลักตรงเนี้ยจะลงสี่ด้าน ถ้าลงได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่ได้ไปกดสายไฟ อ่า นี่นะครับ สลักลงไปแล้ว เรียบร้อย สวยงามเหมือนเดิมครับ แน่นดี เสร็จแล้วครับ การถอดเพื่อทำความสะอาด พัดลมพกพาไร้สาย Osuka Japan Technology นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น OCF เจ็ดหกหนึ่ง จริงๆก็ได้ทั้งรุ่นก่อนหน้านี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับ วิธีการถอดคล้ายๆกัน เสร็จแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ครับ ใส่แบตเตอรี่ปกตินะครับ แจ็คเรียบร้อยแล้ว ถือว่าพร้อม ใช้งานได้ แค่นี้เอง ลมแรงมากครับ แค่นี้ก็ถือว่าแรง แรงมากๆแล้วนะครับ รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก รู้สึกว่าชอบครับ พกพาไปไหนมาไหนง่าย และอย่างหนึ่งเวลาที่เราต้องการลมด่วนเนี่ย ยกไปวางตั้งใช้ได้เลยนะครับ เพียงแค่เราดูแลรักษาแบตเตอรี่ชาร์จเรื่อยๆนะครับ รักษาให้แบตเต็มตลอดก็ถือว่าพร้อมใช้งาน มีความสุขกับการใช้พัดลมพกพารุ่นนี้มากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมีคำถามหรือมีปัญหาตรงไหนก็สามารถแจ้งเอาไว้ได้ เดี๋ยวผมทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ